ผมมีนิทานจะมาเล่าให้คุณฟัง มีเพื่อนรักอยู่สองคน คนแรกชื่อ A คนหนึ่งชื่อ B ทั้งสองคนเติบโตขึ้นมาด้วยกัน รักกันมากจนสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน แต่ไม่ว่าจะสนิทกันแค่ไหน เมื่อทั้งสองคนเติบใหญ่ ก็ต่างมีธุระจำเป็นให้ต้องแยกกันอยู่ A แต่งงานแล้วก็ย้ายตามครอบครัวภรรยาไปอยู่ในเมืองใหญ่ เพื่อก้าวหน้าในชีวิต ส่วน B นั้นทำมาค้าขายอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเอง ทำให้ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันนานถึงสิบปีเลยทีเดียว ตลอดสิบปี A ก็คิดถึง B ทุกปี แต่การเดินทางสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อยู่มาวันหนึ่ง A ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่บ้าน เปิดประตูมาก็ต้องตื่นเต้นและดีใจมากๆ เพราะคนที่มาเยี่ยมก็คือ B แต่คุยกันไม่ถึงหนึ่งนาที A ก็ผิดสังเกตเพราะว่า B หน้าตาเศร้าสร้อยมากๆ A ถาม B ว่า B เกิดอะไรขึ้น มีอะไรบอกเราได้ทุกเรื่องนะ เราพร้อมให้ความช่วยเหลือนาย B ก็ทำหน้าเศร้า น้ำตาอาบหน้า A แม่เราป่วย แม่เราไม่สบายมาก ไม่ใช่โรคที่รักษาไม่หายนะ แต่หมอ หมอจะเก็บค่าผ่าตัดหนึ่งล้าน โอ้โหหนึ่งล้านเนี่ย ถ้าเรามีเวลาหนึ่งปีทำมาค้าขาย เราก็พอจะเก็บเงินมารักษาแม่เราได้ แต่เอ หมอจะเอาเดือนนี้ ใครมันจะไปหาได้ เราขอความช่วยเหลือคนทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครช่วยแม่เรา เอ มีเงินหนึ่งล้านให้เรายืมไหม เดี๋ยวเราจะคืนให้ภายในหนึ่งปี เอได้ฟังดังนั้นก็แมนมาก ตบไหล่บีแล้วพูดว่า บี แม่นายก็เหมือนแม่เรา เพราะฉะนั้น บี นายเอาเงินไปเลยหนึ่งล้าน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้อีกหนึ่งปี นายค่อยเอาเงินหนึ่งล้านนี้มาคืนเรา สัญญาได้ไหม บีบอกสัญญาได้อยู่แล้วเพื่อน โอ้โห เราเพื่อนกัน เราไม่มีทางผิดสัญญานายอยู่แล้ว นายนี่มันเทวดาชัดๆเลยเอ ขอบอกขอบใจมากๆ บีโอบกอดเอ หลังจากนั้นก็กินข้าวกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง บีก็เดินทางกลับบ้านเกิด เอาเงินก้อนนั้นไปรักษาคุณแม่จนกระทั่งหายขาดจากโรคได้ แต่หนึ่งปีต่อมานั้นชีวิตเอไม่ง่าย เอต้องทะเลาะกับภรรยาอย่างหนัก ทะเลาะกับครอบครัวภรรยา ทะเลาะกับคู่ค้า ทะเลาะกับทุกคน เพราะเอเอาเงินหนึ่งล้านที่เป็นเงินหมุนธุรกิจของครอบครัวนั้นไปให้บียืม แต่เอเชื่อว่าเอทำสิ่งที่ถูกต้อง เอช่วยชีวิตคน ชีวิตของคนคนนั้นก็คือชีวิตของแม่เพื่อน เอทำสิ่งที่ถูก เพราะฉะนั้นเมื่อครบหนึ่งปี เอก็จะกลับมาชีวิตเป็นปกติได้ แต่สิ่งที่เอกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ครบหนึ่งปีที่รอคอย บีก็ไม่โผล่มาแม้แต่วี่แวว เอเฝ้ารอห้าวัน สิบวัน ภรรยาก็ด่าทุกวัน จนกระทั่งเอร้อนใจมาก ควบม้ากลับบ้านเกิด เพื่อไปหาบีที่บ้าน เอเคาะประตู บีเปิดออกมา เอดีใจมาก แต่ก็หวั่นใจเล็กๆ เพราะสีหน้าแววตาบีเมื่อเจอเอนั้นไม่ได้รู้สึกดีใจด้วย บีบี รู้ไหม นายอาจจะลืมก็ได้นะ นายต้องลืมแน่ๆเลย แต่ตอนนี้มันผ่านมาประมาณปีกับอีกครึ่งเดือนแล้วนะ วันนี้เราเดินทางไกลมาเนี่ย เราจะบอกนายว่าถ้านายจำสัญญาได้ นายยืมเงินเราไปล้านหนึ่ง เราขอคืนวันนี้เลยได้ไหม บีก็บอกว่า เอฟังเรานะ ไม่ใช่เราไม่อยากคืน แต่ว่าเรากะจะคืนให้นายเนี่ยสองล้าน เพราะนายช่วยเหลือเรา เราก็อยากจะมีของตอบแทนให้นาย เราเลยเอาเงินเก็บเราล้านหนึ่งที่เตรียมไว้จะคืนให้นายเนี่ย ไปลงทุนในบ่อนนะเอ แล้วบ่อนการพนันกินเงินเราหมดเลย เราเนี่ยเซ็งมากๆเลย แต่เอไม่ต้องห่วงนะ เราขอเวลาอีกหนึ่งปี เดี๋ยวเราเก็บเงินให้ คราวนี้แหละได้ชัวร์ เราไม่เอาไปลงทุนกับอะไรแล้ว เราเอามาคืนนายแน่นอน นายไม่ต้องมาหาเราด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเราไปหานายเอาเงินไปคืนนายให้ที่บ้าน คุณว่าตอนนั้น เอ ที่โดนภรรยาด่า โดนครอบครัวด่า โดนหุ้นส่วนด่า และปกป้องบีมาตลอดหนึ่งปี พอบีพูดแบบนี้รู้สึกยังไงครับ ในชีวิตของคุณเคยมีเพื่อนแบบบีไหมครับ ที่สัญญาว่าจะทำโครงงานบางอย่างร่วมกัน ยืมเงินไปสัญญาว่าจะคืน สุดท้ายไม่ทำ สุดท้ายไม่คืน คุณเคยมีผู้ใหญ่แบบบีไหมครับ สัญญาว่าจะมาช่วย โอ้โห มีอะไรบอกพี่ได้เลย แต่สุดท้ายไม่มา ง่ายๆคือชีวิตหนึ่งชีวิตของเรา เราเจอคนแบบบีเยอะอยู่แล้ว คุณว่าจริงหรือเปล่า คุณอยากจะบอกอะไรคนที่ชอบผิดสัญญาครับ คุณอยากจะด่าอะไรคนที่ชอบผิดสัญญาครับ คุณอยากจะทำอะไรกับคนประเภท B ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณอยากจะทำอะไรกับคนประเภท B แต่ผมก็พอจะรู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาเจอคนแบบ B เอาเปรียบเขาเยอะนะครับ แต่เป็นเพราะเขานั่นแหละครับ ชอบทำตัวแบบ บี บี ผมไม่ได้หมายถึงเขาชอบไปผิดสัญญากับชาวบ้าน เขาก็เลยมีชีวิตที่ดีไม่ได้นะครับ ผมหมายถึงเขาชอบเป็นคนแบบ B ที่ทุกๆปีผิดสัญญากับตัวเองครับ กี่ปีแล้วครับที่เราตื่นขึ้นมา ปีนี้แหละต้องผอม พรุ่งนี้แหละจะวิ่ง สุดท้ายตื่นมาปิดนาฬิกาปลุกนอนต่อครับ กี่ปีแล้วครับ ปีนี้แหละเราต้องได้เลื่อนขั้น ทุกๆคนต้องเห็นคุณค่าในตัวเรา ซื้อหนังสือมากองใหญ่ลงคอร์สสัมมนาเพิ่ม สรุปสุดท้ายตอนเย็นแคนเซิลทุกอย่าง หนังสือกองไว้ที่บ้าน เปิดดูละครเล่น Facebook กี่ปีแล้วครับ ปีนี้แหละจะต้องมีเงินเก็บ ห้าล้าน สิบล้าน เริ่มต้นจากแสนหนึ่งก่อน สุดท้ายเลิกงานปุ๊บเสาร์อาทิตย์เข้าผับเข้าบาร์ เดินช้อปปิ้ง ซื้อของที่ไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต วันนี้ผมขอรณรงค์ให้เราทุกคนเลิกทำตัวเป็น B ที่ชอบผิดสัญญากับปณิธานของแต่ละปีของตัวเองครับ และขอให้คุณเริ่มต้นใช้ปีนี้เป็นปีแรกที่คุณจะเป็นคนแบบ A รักษาสัญญากับตัวเองจริงๆจังๆสักที ขอให้คุณรักษาสัญญาและตั้งใจในปีนี้ หนึ่งปีที่ตั้งใจมีค่ามากกว่าทุกๆปีที่คุณทำตัวแบบ B ครับ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วพบกันในนิทานเรื่องต่อไป สวัสดีครับ